มาดูต้นนี้ผมทุเรียนต้นนี้มันต้นใหญ่เนาะ มันก็ยังอยู่เท่าเดิมอยู่ ต้นนี้ ฟิซาเรียมกินน่าจะโดนฟิซาเรียมกิน เนี่ย ฟิซาเรียม ยอดออกมาแล้วยอดไม่เดินผมยอดเหี่ยวเป็นฟิซาเรียม <coughs> แต่ต้นอื่นไม่เป็นไรนะต้นนั้น หมอนทองไม่เป็นไรต้นนั้นไม่เป็นไร แต่ต้นนี้ไม่เดินไม่ยอมเดินเท่าเดิมอยู่เท่าเดิมเนาะปลูกมาห้าเดือนแล้ว เป็นฟิซาเรียมลงฟิซาเรียม เนี่ยมันจะแตกใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยวันนี้ตัดตัดวันนี้เราจะตัดใจแล้ว ตัดเลยให้มันแตกใหม่ ให้ยอดมันแตกใหม่เลย ตัดเลยนะ <laughs> ทำใจแล้วเนี่ยเฮ้ย ต้นมันเท่าเดิมมันโดนฟิซาเรียมลงฮะเนี่ย ยอดออกมามันก็ไม่ไม่เดิน ยอดออกมาก็ไม่เดินประมาณนั้นอ่ะโดนฟิซาเรียม อันนี้มูซันคิงเนาะ อืมมันแตกมาใหม่ฮะ มันแตกยอดมาใหม่ตรงเนี้ยก็จะตัดตัวนี้ให้มันเดินเลย ตัดเลยเนาะตัดใจ อ่ะตัดใจตัดเลย เอ้ย เอา ตัดใจ ตัดใจตัดไปเลย ฟิซิเลียมลงผมฟิซิเลียม ให้มันแตกใหม่เลยแตกไปแล้วเนี่ย อืม อ่าเป็นไงอ่ะอ่า มันอยู่เข้ามานานแล้วมันอยู่อยู่ร้านร้านขายมานานแล้วเนาะปุ๋ยอะไรมันได้กินเหมือนของเขาอ่ะแต่มาอยู่กับเราอ่ะ <laughs> บำรุงดีเกินไปอ่ะ ปุ๋ยคนละแบบเนาะประมาณว่ามันเคยได้กินอย่างนั้นอยู่ในถุงอ่ะตลอดถึงมันนั้นอ่ะ ปลูกต้นใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ต้นนี้ต้นร้อยห้าสิบต้นใหญ่มากมูซันคิงต้นนี้น่าจะตกไปสองปีแล้วมั้งเนี่ยอยู่ในถุงอยู่ในร้านเขาตกในร้านเขา มาปลูกมันมันแตกดีมากเลยนะแตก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 มา และใบไม่ออกครับผมใบมันชะงัก โดนฟิซิเลียม อ่าสามต้นนี้มูซันคิงตัวนั้นมันก็ใช้ได้อยู่ของมันอยู่ เดินอยู่ <coughs> อันนี้แตกงามอยู่ มันโดนเพี้ยโดนเลยลงมันก็เป็นโรคครับผมทุเรียน เนี่ยประมาณนี้แหละ ฟิซิเลียม ยอด โดนเพี้ยลง มันก็ไม่เดินต่อทั้งนี้แตกงามงามเนี่ยฮะแตก ต้นนี้มูซันคิงเหมือนกันต้นที่สอง อืมมันก็ต้องตัดตัดเนาะมันไม่เดินหรอกเงี้ย มันไม่เดิน โดนมาลงแมลงกิน อืม เนี่ย ตัดใจเลยครับผมตัดใจเลย เออ มันไม่แตกมันไม่เดินใช่ไหมแต่ใบใหม่ออกมางามอยู่เนี่ยเงี้ย ไอ้พวกเก่าเคยมันได้กินปุ๋ยเก่ามันตกค้างประมาณนั้นน่ะมันมีโรคมากับร้านเขาด้วย หลายอย่างหลายๆเหตุปัจจัยผม ตัดเลยให้มันแตกใหม่ นี่นี่ตัดไปเลย อืมตัดไปเลย มันไม่เดินแล้วแหละ อ่าประมาณนี้ผมตัดใจเลยนะต้นนี้ไม่เป็นไรต้นนี้ยัง สวยอยู่ มูซันคิงต้นที่สอง ต้นแรกเนี้ยน่าเป็นคริสเลียมแล้วก็ ทำใจครับผม ตัดเลย อย่าเอาไว้เลย ประมาณนี้เนาะต้นใหญ่มากเลยนะต้นใหญ่ เห็นใบเก่าๆที่มาจากร้านก็ยังอยู่นะ มันไม่เดินนะผม ยอมตัดใจ เนี่ยมันแตกขึ้นมาใหม่ให้มันแตกขึ้นมาใหม่เลย ยอมตัดใจเลย อืม อืมรอลุ้นมันจะแตกขึ้นมาใหม่ไหมมันจะสวยไหมมาลุ้นด้วยกันนะครับผมมันจะขึ้นไหม <coughs> นี่เนาะ เอากิ่งใหม่เลยตัดใจเลยตอยังเหลืออยู่ ต้นนี้สภาพ เหมือนกันครับผมต้นนี้เดินผมมุนอ่ามันทอง ยอดเดินใบเดินนี่ใบนอนแล้วใบนอนใบเพิ่งออกใหม่ ปัญหามามันมีปัญหาในสวนเนาะ ตัดใจเลยตัดเลย ปลูกต้นเล็กๆครับผมอันนี้ต้นเจ็ดสิบบาทเนาะ ต้นกิ่งข้างจะไปไว ใบแตกดีไม่เป็นไรต้นนี้ ต้นนั้นมีปัญหา มันออกแตกดีมากเลยผลสุดท้ายก็ กล้าพันผมกล้ากล้าพันติดเชื้อโรคมาจากทางร้านบ้างปุ๋ยอะไรมันเคยได้กินแบบนั้นเนาะ มาอยู่กับเรามันก็ไม่ไปไหนมาไหนอ่ะ ซื้อต้นใหญ่มาประมาณนี้ผมก็จะมีปัญหาประมาณนี้แหละ ถ้าทางร้านเขาให้ปุ๋ยให้น้ำยังไงเราไม่รู้เนาะสูตรของเขาอ่ะ แต่มาอยู่กับเรามันได้สูตรของเรามันไม่ไปอ่ะ อ่ายอมตัดเดี๋ยวให้มันแตกใหม่ มันจะเป็นยังไงอัปเดตด้วยกันนะครับผม <coughs> นี่ใบเขียวงามเห็นไหมฮะ ปุ๋ยน้ำเหมือนกันนะ <laughs> หมวนทอง ต้นน้อยๆต้นเจ็ดสิบบาทแถวบ้านเนาะ ต้นฝั่งนู้นต้นยี่สิบห้าก็กำลังแตก ต้นเล็กๆเงี้ยผมซื้อต้นเล็กๆต้นละเจ็ดสิบบาทเงี้ยอืมสวยยาวๆซื้อกระโดงหรือซื้อกิ่งข้างมันเงี้ยสวย